โอ้โห ได้เวลาฮีโร่เฮ้ยมันมีหมามาสมทบถอยก่อนถอยก่อนทีม fall back เอ้ากูบอก fall back เข้าไปทำไมโอ้โหหนีไม่ทันเลยหนีไปหนีไปยืนโง่โดนยิงอีก
โอ้
ได้เวลาฮีโร่โอ้โหแม่งมาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้ skill ส้นตีนนี่กูก็เดินไม่ได้ด้วย
เฮ้ยจัดการมันมาเชลลอ Get over here จังหวะนี้แหละกระทืบมัน ตูมไม่โดน
นี่พุ่งเข้าไปแบบปีศาจคำถามคือกูพุ่งมาทำไมวะเออกูก็งงเข้าไปทำไมวะ
ไม่โดนเป้าหมายยิงไม่ได้ มึงตาย
ไอ้บ้านั่นมันจะพุ่งเข้าไปทำไมวะตายกันยกทีมเลย เฮ้ยมาคนเดียวดีกว่าโดนกระทืบ
โจมตีเป้าหมาย ยิงไม่โดน
โอ้โหแม่งพุ่งหนีเป็นหมาเลย
ระวังกันให้ดีตรงนี้จังหวะชุลมุน
นี่ทุบเลยหมุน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 เอ้า
ไอ้บูทลีอ้อมกำแพงไป
หมุนมาหมดอะไรตอนนี้วะ
Get over here ไม่โดนใครเลย
คิดอะไรไม่ออกทุบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตูม ไล่ตามมันเข้าไปเลยทะลุไม่ทะลุยังไม่หยุดยัง
หนีหนีมันเยอะมันเยอะหนี
นี่แหละจัดการมันมาเชลลอ เฮ้ Get over here ให้แล้ว
เฮ้ยได้เวลาฮีโร่
Get over here ตูม
แม่งกูเริ่มรำคาญไอ้มาเชลรอแล้วมึงตายซะทุบแม่งหมุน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 นี่สะใจตายซะเย้ย
ตอนนี้พวกมันเสียจังหวะแล้วบุกโจมตีเต็มรูป แบบ
Get over here ตูม
มึงจะหนีไปไหนไอ้บูทลีนี่หมุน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 นี่
Get over here
เขาจะต้านไม่อยู่แล้วมันบุกเข้ามาแล้วถอยก่อนถอยถอยถอยแล้วกูเข้าไปทำไมถอยอ่ะอุ้ยดีกลับทัน
สามัคคีคือพลังจัดการมัน ตูม
และนี่ก็คือโรงเรียน HOK ตอนเป่ยอดีตผู้พิทักษ์กำแพงเมืองจีนฮีโร่ fighter assassin สุดน่ารำคาญในคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ทำฮีโร่ตัวไหนสามารถเม้นบอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารเกม HOK สามารถกดติดตามพวกเราได้เลยที่ HOK เดลี่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ